สวัสดีค่ะ ดาราgossip มาแล้วค่ะ ส่งกำลังใจนิ้งกุลสตรีหลังเข้าผ่าตัดตาต้อกระจกสองข้าง เรียกได้ว่าหลายๆคนคงทราบอาการป่วยของนางเอกสาวในตำนานของยุค 90 สำหรับนิ้งกุลสตรี หรือที่เปลี่ยนชื่อใหม่ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ว่านิ้งณิชยาณัฐ ศิริพงษ์ปรีดา หลังจากที่เธอเข้ารับการรักษาโรคไขกระดูกบกพร่องหรือป่วยโรคประสาท ซึ่งสาเหตุเริ่มต้นมาจากร่างกายของตนเอง มีรอยช้ำขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งหลังจากนั้นเธอได้ไปทำการตรวจที่โรงพยาบาล ซึ่งแพทย์ได้ทำการเจาะเลือดไปตรวจ แต่ก็ไม่พบอะไร จึงได้ย้ายมาตรวจที่รักษาที่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาการุณ และพบว่าเธอมีเกล็ดเลือดที่ต่ำมาก ก่อนเข้ารับการรักษาเข้าๆออกๆจากโรงพยาบาล จบจนถึงปัจจุบัน และต่อมานิ้ง กุลสตรีแก้บนถวายพวงมาลัย 100 พวง หลังดูดน้ำออกจากปอด โดยนิ้ง กุลสตรีได้โพสต์ระบุข้อความว่า เมื่อวันก่อนเจเจไปนมัสการหลวงพ่อทันใจ วัดพระธาตุดอยคำเชียงใหม่ และถวายพวงมาลัย 100 พวงเป็นครั้งที่2 ขอพรท่านให้น้องสาวมีสุขภาพแข็งแรง เพราะช่วง 2-3 วันที่ผ่านมามีทั้งส่องกล้องทางเดินหายใจ และดูดน้ำจากปอดไปตรวจอุลตราซาวด์หัวใจ ยาวๆไปค่ะ สู้ๆค่ะ นิชชา I love ศิริราช รักๆกอดๆนะคะ และล่าสุดต้องขอส่งกำลังใจนิ้ง กุลสตรีหลังเข้าผ่าตัดต้อกระจกสองข้าง โดยงานนี้เธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า ผ่าตัดต้อกระจกสองข้างเป็นก่อนวัย กับอาจารย์อนุวัฒน์ท่านเป็นทหารรุ่นพี่ที่สนิทของพี่ใหญ่ใจดีมาก ทำให้ไม่กลัวการทำตา ตอนนี้สายตาสั้นและเอียงหายไป ชัดเจนมีความสุขมากได้อ่านหนังสือ แต่ต้องใส่แว่นสายตายาว #โลกใบนี้สวยงาม #ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก T News ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ